ล่าสุดล่าสุดพูดแบบสองคำก็คือคำว่าแบตหมด <laughs> คำแรก
อันนี้ หรือว่ายัง
ไม่รู้ มัน มันอาจจะเกิดจากแบบว่าของเล่นมันเปิดไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็อาจจะพูดว่าแบบสงสัยแบตมันหมดเลยอย่างเงี้ยเขาก็ฝึกพูดคำนี้มาว่าแบตหมดแบตหมด
จริงๆปกติทุกครอบครัวก็จะสอนให้เรียกพ่อหรือเรียกแม่ก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยมีสอนไหม
อ๋ออันนั้นได้แล้วค่ะ คือเรียกป๊าป๊าเรียกแม่ นมน้ำคำเดียวแบบที่เป็นแบบคำ basic ทั่วไป อันนั้นเขาเรียกได้แล้ว ตอนนี้เป็นสองพยางค์
แบบ
คำแรกก็คือแบตหมด ล่าสุดล่าสุดพูดแบบสองคำก็คือคำว่าแบตหมด <laughs> คำแรก
อันนี้ หรือว่ายัง
ไม่รู้ มัน มันอาจจะเกิดจากแบบว่าของเล่นมันเปิดไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็อาจจะพูดว่าแบบสงสัยแบตมันหมดเลยอย่างเงี้ยเขาก็ฝึกพูดคำนี้มาว่าแบตหมดแบตหมด
จริงๆปกติทุกครอบครัวก็จะสอนให้เรียกพ่อหรือเรียกแม่ก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยมีสอนไหม
อ๋ออันนั้นได้แล้วค่ะ คือเรียกป๊าป๊าเรียกแม่ นมน้ำคำเดียวแบบที่เป็นแบบคำ basic ทั่วไป อันนั้นเขาเรียกได้แล้ว ตอนนี้เป็นสองพยางค์ คำแรกก็คือแบตหมด
แต่ว่าตอนนี้คือถ้าเกิดเขาต้องการอะไรเขาจะพยายามสื่อสารกับเราจะบอกคำสั้นๆได้หรือยัง
ใช่เขาพูดได้แล้วอย่างเช่น สมมติว่าเขาอยากจะให้เราอุ้มเนี่ยเขาจะอุ้ม
อ่า
แม่ นม
อ่านี่คือหิวนี่คือหิว
น้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบพูดเป็นคำๆได้แล้วมัมมัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีสอนเพิ่มไหมคะทำอะไรได้บ้างเรามีสอนเพิ่ม
อ๋อ ก็สอนสอนคำศัพท์เพิ่มตลอดเวลาค่ะ เพราะช่วงนี้เขาเป็นช่วงแบบเรียนรู้ แล้วก็ใช่กลายเป็นช่วงจำเราก็ต้องแบบเล่น flashcard หรือว่าสอนแบบเรื่องสีเรื่องหยิบจับนู่นนี่พัฒนาการแบบให้เขาเรียกว่าให้ครบทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เป็นคุณแม่เป็นคุณครูด้วย
อ๋อใช่
อย่างนี้อย่างนี้พี่มีความกังวลไหมเวลาถ้าเขาออกไปเจอคนนอกแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะรับสองบท
มันไม่สามารถควบคุมได้เวลาคนพูดอะไรเงี้ยเพราะเขารับรู้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยเรา
อ๋อ ใช่นั่นก็คงจะเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็กลับมาบ้านแล้วก็มีหน้าที่สอนอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ค่ะ
เอาเวลาผู้ใหญ่คุยกันอย่างเงี้ยบางทีคำต่างๆเนาะเขาอาจจะจำ
ใช่
คำเฉพาะ
ได้
ต้องระวัง
อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ต้องก็ต้องระวังค่ะแล้วก็ก็พยายามจะไม่พูดอะไรที่มันแบบ negative อย่างเช่นสมมุติว่าอะไรดีล่ะ สมมุติว่าเขาทำอะไรที่มัน ทำอะไรดี สมมุติว่าเขาตี สมมุติตีอย่างงี้ปุ๊บ เราก็บอกว่า เราก็จะบอกว่าไม่ตี เรา เอ๊ย เราไม่ควรพูดว่าไม่ตี เราจะพูดว่าอยากจับแขนแม่ใช่ไหม อะ จับเบา ๆ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมี มันก็จะมีแบบเทคนิคในการแบบสอนลูก อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ม พยายามไม่พูดคำว่าไม่ แต่แบบให้แบบอยากจับใช่ไหม จับเบา ๆ อะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
แสดงว่าก็ไม่มีคำว่าอย่าเดินมาตรงนั้นเดี๋ยวผีหลอกนี่ไม่มี
ไม่มี
แต่ก็
<laughs>
ไม่มี
ปกติไงคนทั่วไปอย่าเดินไปเดี๋ยวตำรวจจับเดี๋ยวผีโพอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มันมีไหม
ไม่มีการสอนแบบคนโบราณใช่ไหม ห้ามโน่นห้ามนี่แล้วอ้างผี
<laughs> ไม่มีไม่
หรือว่าเป็นแบบ
มิวมิวดูแม่ยิ้มมิว
ไม่มีอะไม่มีไม่มี
ดูแม่ยิ้ม
ก็เป็นสายแบบ soft soft เบา
เออ
เป็นสายซอฟต์ ๆ ค่ะ ก็ให้ค่อย ให้เขาค่อย ๆ เรียนรู้ไปเรื่อย ๆ อะ เพราะว่าเขาก็คือแบบเริ่มจากแบบการที่ไม่รู้อะไรเลยอะ แล้วการที่เขาจะรู้ เรียนรู้ได้แต่ละอย่างมันก็เกิดจากแบบคนรอบข้างที่จะช่วยสอนเขาอะไรอย่างเงี้ย
พอนะวันนี้เขาเรียนรู้ไวมากขึ้นคุณแม่ต้องปรับตัวมากแค่ไหน
ก็บางทีเราก็ อุ๊ย พูดเป็นแล้วอะ แบบรู้จักคำนี้ได้ไง อะไรอย่างเงี้ย แบบบางทีเราแบบไหนลองไปหยิบหนังสือเล่มนั้นมาซิ อ้าว หยิบมาให้ได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เออ บางทีเราก็เพิ่งแบบเหมือนแบบ realize ว่าการที่เราแบบพูดกับเขาอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเขาแบบจำได้หมดเลย เพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะยังแบบพูดออกมาไม่ได้ ยังสื่อสารไม่ได้ อะไรเงี้ย แต่เหมือนแบบพูดอะไรไปคือรับรู้แล้วก็เข้าใจหมดเลยค่ะตอน
พี่เซนยังไงบ้างพอลูกโตขนาดนี้
โอ๊ย ชมทุกวี่ทุกวัน <laughs> ก็ ก็เขาก็แบบ ก็เป็นคุณพ่อหลงลูกอะค่ะ <laughs>
อ่า อืม
เราก็หลงมากด้วยเหมือนกัน ก็ ก็บ้านเราตอนนี้มีแต่ Good Cop ค่ะ ไม่มี Bad Cop เลย <laughs>
ตั้งใจจะให้เขาไปเข้าโรงเรียนตอนกี่ขวบยังไงแม่มิวตั้งใจไว้หรือยัง
มิวคิดว่าสัก สอง ขวบค่ะ แต่ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนไปเล่นน่ะค่ะ คือเวลาตอนเข้าโรงเรียน ตอนนี้ก็คือเขาแบบเหมือนไปเล่น ไปเจอ ไปเจอคนอื่นบ้าง อะไรอย่างเงี้ย นอกจากคนในบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แสดงว่าตอนนี้ต้องเลือกโรงเรียนไว้แล้วว่าจะยังไง
ใช่ ๆ เลือกไว้แล้วค่ะ
ก็เห็นว่าลงคลิปล่าสุดก็ขวบครึ่งได้อยู่แสดงว่า
อืม
คุณแม่ก็รู้สึกว่าให้ผ่านไม่หนักใจ
ก็ให้ผ่านนะ มิวว่าโดยรวมพัฒนาการเขาก็ดีค่ะ เป็นไปตาม ไปตามช่วงอายุของเขาอะค่ะ
อืมแต่อย่างตัวเองตัวมิวเองเคยบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าตั้งใจจะมีน้องสองคน
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอคนนี้เริ่มเข้าโรงเรียนแล้วแผนต่อไปเลยไหมฮะสำหรับน้องคนนี้
แพลน ต่อค่ะ ก็กำลัง แพลน ๆ อยู่ค่ะว่า ว่าจะเป็นแบบช่วงไหนดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ไม่อยากให้อายุ สอง คนห่างกันเยอะด้วยค่ะ ใช่
งั้นแสดงว่างานละครที่ยาวๆที่ช่องติดต่อทาบทามเราอาจจะต้องเว้นยาวจริงๆเลย
ค่ะ ใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แบบสั้น ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังรับได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แบบยาว ๆ แบบหลายเดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องไว้ก่อน
ๆจริงๆติดต่อมาเยอะไหมงานละคร
โอ๊ย ตามตลอดค่ะ <laughs> แต่ว่าซึ่งตัวเองก็อยากเล่นนะคะ
เขาตามยังไงเขาตามยังไง เขาตามยังไงเขาตามยังไง
ก็ก็ที่ช่องก็โทรมาแหละว่า "มิวเมื่อไหร่จะกลับมาเล่น" อะไรอย่างงี้ค่ะ
เราก็คิดถึง
ก็ มิวก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ ก็ ก็จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณแบบทางช่อง สาม มาก ๆ ที่แบบอยากจะแบบส่งละครให้มิวอยู่เรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มิวก็คิดถึงเหมือนกันอยากเล่น แต่ว่าเราก็อยากเล่นกับลูกด้วยเหมือนกัน ก็เลยอาจจะแบบว่ายัง ยังเป็นช่วงเวลาที่มันยังไม่ ยังไม่เข้าที่ตอนนี้ ยังไม่เหมาะสมค่ะ
เรียกว่าขออีกคนหนึ่งก่อน
ขอโปรขอโปรเจกต์
ก็น่าจะอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะแบบมีคนไปก่อน
ขอโปรเจกต์ซีรีส์สั้นๆจากเขาสักเรื่องไหมฮะที่แบบไม่ยาวมากโปรเจกต์ซีรีส์สั้นๆไม่ยาวมาก
อะไรนะคะ ใช่อยากขอสั้น ๆ ได้อยู่ค่ะ <chuckles>